สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านมาพบกับสองสายลุยนะคะ รถ SUV ที่บอกเลยนะคะว่าใช้งานได้อเนกประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น E07 หรือ K50 Hunter นะคะ รถบอกเลยนะคะว่าสำหรับ E07 เนี่ยเป็นรถ SUV ท้ายกระบะนะคะ และคันนั้นนะคะก็จะเป็นเจ้า Hunter นะคะ รถกระบะไฟฟ้าระบบ REEV ที่เป็นรถกระบะรุ่นแรกในโลกนะคะ ที่ใช้ระบบ REEV กันค่ะทุกท่านนะคะ แล้ววันนี้นะคะคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านมาชมพร้อมตอบคำถามกันที่หลายๆ คนข้องใจนะคะกับระบบของรถทั้งสองรุ่นนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่ารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้สมบุกสมบันจากค่ายดีพอสองรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามา นำเสนอกันค่ะเอาละค่ะไปก่อนได้เลยนะคะ ขับไปเลยค่ะ ดูท้ายสินี่นี่นี่เอ๊ะ SUV อะไร ท้ายกระบะด้วย หรือว่าจะเป็นรถกระบะไฟฟ้า ใช้งานได้สมบุกสมบันนะคะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รถไฟฟ้า Deepal จาก Deepal AEY EV สาขามีนบุรี วันนี้เอมานำเสนอค่ะ เอาละค่ะนี่เลยไปเลยไปเลยมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราลงก่อนด้วยเจ้า E07 ก่อนเนาะนะคะเอาละค่ะในช่วงระหว่างนี้นะคะ ดูหน้าตาเลยนะคะ ต้องพูดเลยนะคะว่าสำหรับ Hunter K50 เนี่ยถือว่ารูปโฉมแบบหล่อเหลานะคะ บอกเลยค่ะว่ามันฉีกความเป็นรถกระบะนะคะ เดี๋ยวขอลงไปชมนิดนึงเอามาตามมาค่ะตามมา ตามมาเลยหล่อๆเลยนะคะ ค่ะ มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะว่าการอันนี้ข้างหลังนะคะ เราเปิดได้ด้วยนะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเอกขอลงไปนิดนึง นี่นะคะ เก็บของได้จุใจนะคะ แล้วบอกเลยค่ะว่าเทมาวันนี้อากาศฝนจะมาพอดีเลยนะคะ เรามาพาทุกท่านมาชมคอนเทนต์กับสถานที่แบบลุยจริงๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะนี่ ปิดท้ายไฟฟ้าได้ด้วย และเดี๋ยวถ้าฝนตกนะคะ มันจะมีเซ็นเซอร์ปิดตรงกลางให้ด้วย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราคันนี้ลงไปก่อนไปดูด้านหน้าก่อนเลยค่ะ เต็มๆและรอบคันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆใครสนใจทักมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะสำหรับ E07 เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ 1,590,000 บาทมี 2 รุ่นให้เลือกนะคะเป็นรุ่น two wheel และเป็น four wheel นะคะและเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าวิ่งไฟฟ้ากันเนี่ยได้ขนาดไหนอ่ะเอาลงเลยค่ะนี่เลย ช่างกล้องไปทางนี้เลยค่ะ ลงไปเลย ตามกันมาติดๆนะคะวันนี้นะคะสองพี่น้องสายลุยจากค่าย Deepal รถไฟฟ้าที่หล่อเท่ล้ำสมัยสุดหล่อกันไปเลยค่ะ เอาละค่ะอันนี้ก็คือ E07 นะคะและมาต่อค่ะช่างกล้องมาดูที่ Hunter เลยค่ะ นี่ค่ะหล่อๆเลย ฮะ จอดคู่กันเลยค่ะ จอดคู่กันเลยวันนี้เรา Live คู่กันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีทำคลิปนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปทำ คอนเทนต์นะคะให้ทุกๆท่านได้ชมกันด้วยนะคะ ใครที่บอกว่าอยากได้รถที่สามารถใช้งานได้แล้วก็นำไปแบบว่าไปแบบเดินทางได้ด้วยก็คือใช้แบบอเนกประสงค์นะคะไม่ว่าจะใช้บรรทุกนะคะหรือว่าจะใช้ไปพบลูกค้านะคะเอกก็แนะนำค่ะ2คันนี้นะคะสำหรับตัวHunter นะคะราคาช่วงเปิดตัวอยู่ที่ 1,99,900 1,099,000 บาทนะคะและตัว KE07 นี้จะราคาเริ่มที่ 1,599,000 บาทและโปรโมชั่นดีๆด้วยเดี๋ยวมาชมกันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวลงมาเลย ชมเลยนะคะคันไหนหล่อกว่ากันถูกใจใครก็ทักมานะคะเอาเป็นว่าเลือกได้นะคะใครที่บอกว่ากำลังลังเลอยู่ระหว่าง2รุ่นนี้นะคะฟังคลิปนี้ให้จบนะคะคลิปนี้เอมีคำตอบกันนะคะทุกท่านนะคะเพราะว่า ขึ้นอยู่กับการใช้งานของทุกคนและขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะคะว่าชอบแบบไหนนะคะเอาละค่ะมาสองหนุ่มมาสองหนุ่มนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังกันก่อนนะคะสำหรับตัวE07 นะคะเดี๋ยวให้ E07 คุณนนท์ก่อนนะคะเอาละค่ะคุณนนท์คะถามนิดนึง E07 เนี่ย มันสเปคมันเป็นยังไงคะ
ถ้าในรุ่น E07 จะมีอยู่ 2 เกรดรุ่นครับผม ถ้า E07 ตัว Plus ตัว Plus จะเป็นระบบขับ 2 มอเตอร์ Single motor นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวขับ 4 ก็จะเป็น dual motor นะครับ ก็คือระบบขับ 4 นะครับ
ค่ะ
ตัวกำลังแรงม้าของตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่4 343 ในตัวท็อปตัวนี้จะอยู่ที่ 598 แรงม้านะครับผม
เอางี้เดี๋ยวเราขยายความสั้นๆนะคะเอาเป็นว่าถ้ารุ่น 2WD เนี่ยขับ 2 เนี่ยนะคะวิ่งได้สูงสุดชาร์จเต็มถังได้เท่าไหร่คะ600เท่าไหร่คะ
640 กิโลครับต่อการชาร์จ
640 กิโลนะคะถ้าตัวรุ่น 2WD ในราคาที่ 1,599,000 บาทนะคะแล้วก็คือชาร์จเต็มถังวิ่งได้640 กิโลแล้วแรงม้าเท่าไหร่คะ300เท่าไหร่
343 แรงม้าครับผม
343 แรงม้านะคะสำหรับตัว 2WD และถ้าเป็นตัว 4WD ชาร์จเต็มถังวิ่งได้เท่าไหร่คะ
จะวิ่งได้แค่ 590 โล
เพราะแรงม้าเท่าไหร่คะ
เพราะแรงม้าอยู่ที่ 598 แรงม้าเป็น twin motor ครับ
ใช่ค่ะที่ถามว่าถ้าตัว 2WD วิ่งได้640แต่ตัวนี้นะคะถ้าเป็นตัว 4WD วิ่งได้อยู่ที่590เหตุผลหลักๆเพราะว่าตัวระบบ 4 wheel เป็นระบบที่ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะซึ่งอาจจะต้องใช้ไฟพอสมควรแต่แรงม้ามหาศาลนะคะอยู่ที่590แรงม้าแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นดีด้วย
พอสมควรครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะโปรโมชั่นอะไรคะตอนนี้
ถ้าตอนนี้เลยนะครับสำหรับตัว E07 ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปหรือตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้จะมีแถมฟรีเป็นชุดแคมปิ้งหรือโดรนนะครับ หรือจะเลือกเป็นชุดโดรนบวกกับจักรยานไฟฟ้านะครับผมมูลค่า 45,000 บาทได้เลยนะครับผม
ค่ะแล้วก็มี Deepal Premium Care ด้วย
Deepal Premium Care มีให้อยู่แล้วครับ
Deepal Premium Care มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีประกันภัยชั้นหนึ่งครับ มีชุด home charger แถมให้ครับผมมีพวก สายชาร์จเคลื่อนที่ครับ portable charge ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะแล้วตัวนี้นะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าเหมาะสำหรับแคมปิ้งสำหรับผู้บริหารที่อยากจะเอารถเนี่ยไปสมบุกสมบันกันนะคะเดี๋ยวเราพาชมภายในกันนะคะทุกคนนะคะเอาละค่ะชมรอบคันต้องมีใครแซวคุณเอ๋มาแน่เลยเห็นช่างกล้องหัวเราะกัน
ใช่ครับ
อ๋อแซวว่าหล่อ
พกห่อหมกมาครับ
พกห่อหมกมา ไม่หิวห่อหมก ห่อหมก เอามาชมต่อเลยค่ะอย่าชมห่อหมกค่ะให้ชมรถค่ะอย่าชมห่อหมกค่ะ ห่อหมกดูหน้าเซลเนี่ยดูหน้าเซล
กลัวเลยครับ
อันนี้ห่อหมกหัวปลาช่อนบ้างเนี่ย โอ้ยหรือห่อหมกปลาชะโดหัวแดง อุ้ยตายแล้วพูดถึงห่อหมกแล้วแบบว่าเอ้าคุยเรื่องรถต่อค่ะเอามาชมต่อเลยนะคะ อ่ะขอกุญแจรถพี่เอ๋นิดนึง ชมต่อเลยเอาพาชมข้างหลังค่ะพาชมข้างในคร่าวๆนะเพราะว่าต้องบอกก่อนนะคะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันถือว่าเป็นรถที่เทคโนโลยีล้ำจริงๆนะคะแล้วก็ช่วยประหยัดนะคะประหยัดในเรื่องของพวก น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็คือประหยัดเวลาในเรื่องของการชาร์จเพราะเราสามารถชาร์จเองที่บ้านได้
ใช่ครับ
และข้อสำคัญคือความหล่อความเท่ความล้ำสมัยและเทคโนโลยีเขาสุดล้ำจริงๆนะคะ และราคาจับต้องได้นะคะเอาละค่ะ พาชมต่อเลยค่ะ พาชมข้างในคร่าวๆ
โอเคครับ
แล้วก็มาชมด้านท้าย เพราะว่าตัวนี้จุดพิเศษคือด้านท้าย เพราะภายในจริง ๆ แล้วเนี่ยคนก็รู้ค่อนข้างเยอะละนะในเรื่องของเทคโนโลยีช่างกล้องมาพาชมด้านนี้ทางนู้นพาชมเลยค่ะ
ใช่ครับ โอเคครับก็ต่อจากคุณเอ๋เมื่อกี้นะครับตัวนี้จะได้กำลังชาร์จ
เต้
DC อยู่ที่240นะครับชาร์จ 30-80 เพียง15 นาทีเท่านั้นนะครับถ้าตัวฝาท้ายครับสามารถปิดตัวนี้ลงมาได้
คืออันนี้มันอเนกประสงค์จริงๆนะคะ ถือว่าเป็นรถ SUV ลูกผสมนะคะ ก็คือในเรื่องของความเป็น SUV เนี่ย คือรถมันกว้างอยู่แล้วสูงอยู่แล้วนะคะ แล้วได้ลูกผสมก็คือได้ท้ายที่เป็นกระบะ แล้วก็สามารถบรรทุกได้เท่าไหร่คะ
ตัวรับน้ำหนักได้800 โลครับผม
800 กิโลนะคะ ถ้าเกิดว่าจะนำไปบรรทุกนะคะสำหรับใครที่แบบว่าทำธุรกิจทำสวนทำการเกษตรนะคะ หรือทำพวกขายของออนไลน์ หรือทำธุรกิจที่จะต้องขนของแต่ว่าอยากไปพบลูกค้า อยากได้รถที่มันดูแบบว่าให้สมฐานะให้หรูหราเวลาไปพบลูกค้าดูสร้างความเชื่อถือแต่ในขณะเดียวกันก็อยากได้รถที่ขนของด้วยนะคะคันนี้ตอบโจทย์จริงๆค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ใครลังเลอยู่ระหว่าง 2WD และ 4WD ตัว 4WD มีออปชั่นมากกว่าตัว 2WD ตรงระบบช่วงล่างใช่ไหม
ใช่ครับช่วงล่างจะเป็น
ช่วงล่างเป็นยังไงคะ
ช่วงล่างตัวนี้จะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับใน
ค่ะ
ช่วงล่างถุงลมนี้เรารับประกันให้ถึง10 ปีหรือ 200,000
ดูรถนะคะอย่าดูห่อหมกนะไม่เอานะ
กิโลนะครับผม <laughs>
<laughs> เดี๋ยวหิว
สามารถปรับฟังก์ชันสูงต่ำได้ตามโหมดการขับขี่ได้เลยนะครับ
ห่อหมก
ไปต่อไม่ถูกเลยที่นี่ครับ
จบเลย เอาต่อค่ะ
โอเค
ไปเลยค่ะ จะเก็บห่อหมกก็ไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้
ตัวนี้นะครับจะมีลำโพงอยู่ที่ 11 ตำแหน่งพร้อมซับวูเฟอร์ด้านหลังนะครับซับวูเฟอร์อยู่ด้านหลังตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ตัวกระจกแผงกั้นกลางตัวนี้สามารถพับเบาะแล้วก็พับตัวกระจกกั้นกลางตัวนี้ลงไปได้ให้มันราบไปได้เลยนะครับ
และตรงท้ายกลางนี่สามารถเปิดปิดกระจกได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับเปิดปิดตรงกลางได้
ค่ะระหว่างขั้นกลางเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับในตัวเริ่มต้นนะครับตัว E07 Plus ภายในจะเป็นสีดำนะครับแต่ถ้าในตัวท็อปตัวนี้ภายในจะเป็นสีส้มนะครับผม
เซลล์ผู้ชายพกห่อหมกมาด้วย ดูรถกันดูนะ
โอเคครับตัวมือจับตัวนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับเวลาเราล็อกรถปุ๊บมันก็จะระนาบกับตัวรถนะครับผมรถไฟฟ้าทุกรุ่นผมต้องบอกว่าลุยน้ำได้หมดเลยครับแต่ไม่จอดนิ่งๆเกิน30 นาที
คือเอาเป็นง่ายๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องสันดาปนะคะเครื่องยนต์ทั่วไปนะคะหรือว่าเครื่องดีเซลลุยน้ำได้แต่ลุยน้ำได้ในระดับที่เขากำหนดนะคะก็คือลุยน้ำได้ทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
SUV ที่โคตรเทพแค่ไหนก็ลุยน้ำได้แต่ถ้าน้ำท่วมครึ่งคันนะคะมันก็เป็นธรรมดานะคะว่าคุณจะเอาไปลงอย่างเงี้ยลงคลองเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ รถค่ะไม่ใช่เรือนะค่ะ ไปต่อเลยอันนี้ก็ราคาเราบอกหมดแล้วนะคะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
จากดูห่อหมกแล้วมาดูสุดหล่อต่อค่ะ <laughs> ไปไม่ถูกเลย <laughs> เอาค่ะมา ฮันเตอร์นี่ยังไง
ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมก็คือ Hunter K50 นะครับคันนี้เขาจะเป็นระบบ
อ่ะ
REV นะครับผมซึ่งจะขับไฟฟ้าบวกน้ำมันนะครับผมตัวนี้ไฟฟ้าเขาจะวิ่งได้130โลนะครับแล้วก็ตัวน้ำมันเขาบวกอีก900โล
ฮะ ค่ะ อือหือ
ใช่ครับค่อนข้างประหยัดแล้วก็คันนี้อยู่ที่ราคา1,099,000เท่านั้นนะครับผม
เดี๋ยวนนท์มาช่วยน้องหน่อย นะคะ แท็บห่อหมกยัง <laughs> นะคะทีนี้ มันมีหลายๆคนนะคะที่มีความสงสัยว่าหลายๆคนชอบพูดมานะเอาเป็นว่าบอกว่าเอ้ยตัวนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้2ระบบนะคะถือ รุ่นK50 Hunter ถือว่าเป็นรถกระบะรุ่นแรกในโลกที่ใช้ระบบ REEV นะคะก็คือมีทั้งเครื่องยนต์นะคะ ทำงานเนี่ยการทำงานก็คือใช้ทั้งน้ำมันและก็ใช้ไฟฟ้านะคะแต่ว่าหลายคนก็เอาไปตีประเด็นแปลกๆนะคะก็คือเอาตัวไฟฟ้าว่าวิ่งได้เท่านี้นะคะน้ำมันวิ่งได้เท่านี้นะคะแล้วมารวมกันแล้วไปหารค่าเฉลี่ย บอกตรงๆแล้วก็ไปเทียบกับรถรุ่นทั่วไปเอาตรงๆค่ะลักษณะการใช้งานของรถกระบะไฟฟ้าที่หลายๆคนอยากจะได้นั่นคือในเรื่องของความประหยัดและใช้รถไฟฟ้านะคะข้อดีของรถคันนี้นั่นก็คือใช้งานทั่วไปเน้นประหยัดถ้าวิ่งสัก100 กว่าโลนะคะก็คือใช้ไฟฟ้าล้วนๆเลยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าออกทางไกลแล้วก็เร่งรีบอะไรต่างๆนะคะคุณก็คือค่อยแบบถ้าไม่มีเวลาไปเติมไฟนะคะก็ใช้มันก็สามารถใช้ระบบไฟฟ้าก็สามารถถ้าไม่อยากจะเติมไฟคุณก็สามารถที่จะ
ใช่ครับผม
เติมน้ำมันได้นะคะก็คือวิ่งได้แล้ว2ตัวนี้มันทำงานควบคู่กันมันทำให้ปั่นไฟแล้ววิ่งได้มากถึงกี่กิโลคะ
ใช่ระบบ ใช่ครับผม 1,100กิโลเลยครับผม
1,100 กิโลเลยค่ะซึ่งถือว่าสุดคุ้มนะคะสำหรับใครที่แบบว่าต้องการใช้รถไฟฟ้าเพราะอันนี้มันมีถามกันมาเยอะนะคะเรื่องนี้นะคะทีนี้ตัว
ครับผม
REEV กับตัวระบบไฮบริดหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยเปิดห้องเครื่องหน่อย สุดหล่อไปเปิดห้องเครื่องหน่อยหลายคนสงสัยนะ ว่าเอ๊ะนี่มันเป็นระบบไฮบริดหรือเปล่าต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่นะคะระบบไฮบริดนะคะเขาจะทำงานนะคะก็คือว่า เป็นการทำงานที่ปั่นไฟ เวลาที่น้ำมันเนี่ยคือจ่ายน้ำมันออกมานะคะน้ำมันเนี่ยจะไปผ่าน ปั่นไฟที่ล้อนะคะ แล้วก็ปั่นไฟไปเก็บที่แบตเตอรี่นะคะ ตัวนั้นคือการทำงานของไฮบริดแต่ตัวนี้ ระบบ REEV ตัวการทำงานเนี่ยคือไม่ลงล้อนะคะการทำงานเป็นยังไงคะ
ไม่ลงล้อ อ่า
มาชมห้องเครื่องเลย
ถ้าเทียบกับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดหรือ plug-in ทั่วไปนะครับ ถ้าตัว plug-in ทั่วไปจะใช้การทำงานในแรง torque สูง ตัวกำลังเครื่องยนต์จะเอาไปลงล้อครับ การสึกหรอจะมากกว่า แต่ถ้าในรุ่น REEV นะครับ REEV เครื่องยนต์มีหน้าที่แค่ปั่นไฟนะครับ ต่อให้ใช้แรง torque แรงบิดหรือความเร็วสูงๆ ก็จะไม่ลงล้อนะครับ
ค่ะนะคะพอเข้าใจกันเนาะนะคะมีใครสงสัยถามมาได้นะคะใครสงสัยถามมาได้และนี่ก็คือเครื่องยนต์นะคะสำหรับตัว Hunter นะคะจะมาด้วยเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินนะคะ
แบบเทอร์โบครับ
เทอร์โบนะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัว เป็นน้ำมันอย่างเดียวได้กี่ แรงม้า
ถ้าตัวเนี้ยมันจะใช้ มอเตอร์ในการขับเคลื่อนเป็นหลัก อย่างที่ผมบอกไป คือมันจะใช้แค่ปั่นไฟอย่างเดียว
ค่ะ
ใช้ตัวเครื่องยนต์ปั่นไฟก็คือตัว 2,000 เทอร์โบ
ค่ะ
ใช้เครื่องยนต์ แต่ถ้ากำลังแรงม้าจะอยู่ที่มอเตอร์ ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยจะบวกกันได้ที่ 272 แรงม้าครับผม
272 แรงม้ารวมกันนะคะทุกคนนะคะถือว่าเป็นกระบะไฟฟ้าที่บอกเลยค่ะว่าใช้งานสุดคุ้มนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นราคาช่วงเปิดตัวด้วยนะคะทุกท่านนะคะใครสนใจก็รีบทักมานะคะก่อนที่ราคานี้จะไม่มีแล้วนะถือว่าสุดคุ้มจริงๆนะคะแล้วก็ภายในเนี่ยหรูหราหน้าตาดูดิหน้าตาเนี่ยปิดฝา
ใช่ครับ
นะมันดูเป็นรถกระบะตรงไหนอะแล้วสีเนี่ยอันนี้เป็นสีสีอะไรนะคะ
ตัวนี้เป็นสีพิเศษเป็นสีเทาครับผม
สีเทานะคะสีพิเศษนะคะสวยๆเลยนะคะแล้วก็หน้าตาเนี่ยดูเป็นTransformer
ใช่ครับ
ที่ดูหรูจริงๆนะคะเวลาวิ่งบนท้องถนนเนี่ยกล้าพูดนะคะว่ามีแต่คนเหลียวมองนะคะหรูหรามากมายนะคะทุกท่านนะคะและใช้งานได้จุก
ใช่ครับ
ตัวนี้บรรทุกได้เท่าไหร่
ตัวนี้บรรทุกได้ถึง600โล
เกินไหม
เกินเลยครับผมแต่เป็นเบสพื้นฐานใช่ครับผม
นะคะ ค่ะนนได้เท่าไหร่นะตัวนี้ที่ไปอบรมมา
ถ้าตัวนี้ถ้าเบรกพื้นฐานก็ตั้งแต่ 600ถึง800 โล ไม่ควรเกิน 800 โล
โอเคไม่ควรเกิน800กิโลนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเอาละค่ะทีนี้เราพาชมข้างในหน่อยเนาะ
ได้เลยครับผม
เอาละค่ะ Hunter ตอนนี้เรามีแคมเปญอะไรมั่งมา
ตอนนี้ Hunter ถ้าเป็นตัวDeepal
แถมอะไรไหม
Premium Care นะครับตัวนี้เราจะมีแถมประกันภัยชั้น1ให้1ปีนะครับผมแล้วก็ตัวสายชาร์จฉุกเฉินพร้อมสาย
ค่ะ
V2L นะครับผมก็ตรงเนี้ยเขาจะมีตัว
ค่ะ
Home Charger ติดตั้งฟรีด้วยนะครับผม
อืมค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้รับประกันตัวรถอยู่ที่5ปี120,000กิโลหรือแบตเตอรี่ที่8ปีหรือ160,000กิโลนะครับผม
ค่ะ
อืมนี่ครับภายในค่อนข้างสวยเลยครับ
แถบด้านหลังสวยๆเลย
อ่ะเริ่มไปชมข้างหลังกันนะครับผม
เปิดแคปข้างหลังยังคะเปิดแคปให้ดูยัง
อ่ะ ได้เลยครับ
เปิดแคป
อ๋อโอเคครับ
อันนี้เขาเรียกแคปเหรอ
นี่ ประตูหลังมันเปิดแล้วโอเค
ไอ้เด็กเราผิด
เดี๋ยวนะ นี่ครับผม คือตัวนี้เข้ามาเป็น5ที่นั่งนะครับผมซึ่งข้างหลังเอาจริงกว้างนะครับ
หรูด้วย
ใช่ครับผม
นะคะมีช่องแอร์หลังด้วย
ดีไซน์เขาเรียบหรูเลยครับ
นะคะเบาะเบอร์แบบว่าดูหรูหรามากมายเลยค่ะทุกคนนะ เอาละค่ะทีนี้ด้านหลังนะคะของตัวนี้นะคะ ตัว Deepal ตัวนี้นะคะปกติเนี่ยรถกระบะทั่วไปเวลาที่เราเปิดเนี่ย เราก็จะออกแรง แต่อันนี้กิ้ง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 เอานิดนึง <laughs> นะคะ
ปล่อยได้เลย อ่า <laughs> มีจังหวะนิดนึง
นะคะก็คือว่าอันนี้เวลาเปิดเนี่ยมันช่วยผ่อนแรงมากนะคะเพราะว่ามันมีตัว
นี่ครับโชคครับตรงนี้
นะคะก็คือทำให้ผ่อนแรงมากนะคะถือว่าเป็นกระบะทรงฟูทรงใหญ่ไหม
ใช่ครับผม
ใหญ่
นะถือว่าเป็น
ใหญ่ใหญ่เลย
ใช่ครับ
นะคะเป็น full size ไหม
ใช่ครับผม
นะคะถือว่าเป็นกระบะทรงใหญ่เลยนะคะหล่อเท่นะคะแล้วก็สูงแล้วขึ้นลำบากไหม
ไม่ลำบากครับ
ลำบากไหม
ไม่ลำบากครับผม
ลองดิเอ้ยได้เยอะ
นี่คือสบายใช่ครับผม
ได้เยอะ
นี่ <laughs>
ไหนลองขึ้นมาดิ
ชิบเอื้อ โอเคแต่ไม่อำนวยเท่าไหร่ครับ
นะคะแอบเรียนแบบท่าขึ้นพี่นี่หว่า
นี่ครับผม <laughs> โอเคไม่อำนวยเท่าไหร่
<laughs> นะคะก็เนี่ยค่ะก็คือใช้งานได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวHunter นะคะหรือ
EO7
E07 นะคะก็พูดเลยค่ะว่าแตกต่างการใช้งานนะคะก็คือสำหรับคันนี้นะคะเหมาะสำหรับเอาไปทำงานนะคะหรูหราขับไปไหนมาไหนนะคะหน้าตาเท่นะคะแล้วก็บรรทุกแบบว่าบรรทุกจริงจังอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็สำหรับคันนั้นนะคะเหมาะสำหรับที่ว่าจะใช้งานแบบว่าขับเข้าในเมืองทั่วไปอะไรต่างๆหรือทำงานไปพบ ลูกค้าและก็เผื่อเอาไว้ใช้สำหรับบรรทุกด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะหรือถ้าใครบอกว่าบรรทุกวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้เยอะนะก็แล้วก็ของไม่ได้ชิ้นใหญ่ ตัวนั้นเนี่ยถือว่าคุณสามารถใช้งานได้2คุณลักษณะเลยนะคะก็คือขับขี่ได้เหมือนรถเก๋งทั่วไปขับขี่เหมือนรถ SUV ทั่วไปนะคะแต่บอกก่อนนะคะ Hunter คันนี้นุ่มมากนะนุ่มเพราะอะไรช่วงล่างเป็นไง
ใช่ครับ ช่วงล่างตัวนี้เขาเป็นอิสระซ้ายขวานะครับผม multi-link ก็คือ
ค่ะ อ่าฮะ
ข้างหน้าก็จะเป็น ตัว MacPherson strut นะครับผมค่อนข้างนุ่ม
แมคเฟอร์สันอ่าฮะค่ะไม่ใช่แหนบ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แหนบไว้ถอนงอก
<laughs> อ่า
นะคะค่ะค่ะ
<laughs>
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์เก็บคอนเทนต์กันด้วยนะคะก็ท่านใดสนใจนะคะทักมาเอาเราไปข้างหน้ากันไป
ใช่เลยครับ
แป๊บพอหมกยัง <laughs>
<laughs>
นะป้ายปิดไปเลย
อืม
เอาละค่ะ อ่ะนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากขับขี่นะคะ รถไฟฟ้านะคะ รถที่บอกเลยค่ะว่าเป็นรถแห่งโลกอนาคตนะคะ ก็ทักเราเข้ามาค่ะของเรานะคะ ก็คือเป็น dealer Deepal นะคะ Deepal AEY EV สาขามีนบุรีนะคะ ยินดีให้บริการจากใจสนใจทักมานะคะ 025874666 0 0 0 อะไรนะ 088 นะคะ
088
0935666 หรือ @deepalbyaey นะคะ สนใจทักมานะคะ มีใครถามอะไรเพิ่มเติมมาไหมคะ ในเพจก็ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ ใน TikTok มีไหมนะคะ สนใจยังไงทักมา เดี๋ยวเราก็จบกัน เท่านี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็
เดี๋ยวเราจะมีคลิปที่ทำไว้ด้วยมีอะไรเพิ่มเติมคะ
ใช่ครับ ก็นะครับถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อที่แฟนเพจตามที่คุณเอบอกเลยนะครับผมก็ตอนนี้รถมีพร้อมส่งมอบ
ได้
ใช่ครับผม
นะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับDeepal AEY EV สาขามีนบุรีเนี่ย อันนี้ก็คือ ปกติแล้วเราจะมี Live นะคะ มีการแนะนำข้อมูลของรถไฟฟ้า Deepal ทุกรุ่นเนี่ยมีทุกวันนะคะ ก็คือเซลล์เอเนี่ยเขาก็จะมีการไลฟ์กันทุกวันตัวเอเองเนี่ยไม่ได้ไลฟ์บ่อยนะคะ แต่ว่าจะมีเซลล์เนี่ยมาคอยให้ข้อมูลและไลฟ์กันทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนเข้าไปกดติดตามเพจใหม่เอด้วยนะคะ ตอนนี้คนติดตามอย่างน้อยมากๆนะคะ ชื่อช่องทุกช่องทางเลยนะคะ ทุกช่องทางเลยชื่อช่อง Deepal AEY EV Minburi ค่ะ เอาละค่ะ จบกันเท่านี้และเดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ